สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเก็บน้ำยาที่เราจะปล่อยออกจากตัวรถนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา แวกถังต้องมีถังเปล่านะครับ ต้องมีถังเปล่าแล้วก็ต่อเกจ เข้ากับถังเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็อีก ปลายอีกด้านหนึ่งของเกจ ตรงกลางนะครับตรงนี้ ปลายอีกด้านหนึ่งของเกจก็ต่อเข้ากับ ปั๊มแบ็กนะครับ ทางด้านดูด จากนั้นก็เปิดวาล์วครับเปิดวาล์วถัง เปิดวาล์วถังให้สุดแล้วก็ เปิด ปั๊มแบ็กนะครับ แล้วก็ เปิดวาล์วเกจ เราก็จะเห็น เกจเข็มของเกจวิ่งลงนะครับ เพื่อดูดอากาศที่อยู่ในถังนี้ออกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะแวกถัง เพื่อให้เป็นสุญญากาศนะครับเพื่อที่เราจะไปทำการ เก็บน้ำยาที่จะปล่อยออกจากระบบนะครับ ทำไว้กล้ามให้นานที่สุดนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ปิด ที่ ปิดวาล์วถังก่อน ปิดเกจ ปั๊มนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ นำเกจเข้าไปต่อเข้ากับระบบเพื่อที่จะปล่อยน้ำยาเข้ามานะครับ จากนั้นก็ นำหัวเกจนะครับนำหัวสายเกจนะ ที่เรา ต่ออะแดปเตอร์เรียบร้อย เสียบเข้าไปที่ หัวเติมน้ำยา หรือทางด้าน โลนั่นเองนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย จากนั้นก็เปิดวาล์ว ที่หัวคัปปลิ้งนะครับ เพื่อให้น้ำยาในระบบ วิ่งเข้ามาที่สายนะครับ ก็ไล่ลมหัวสาย แล้วก็ วาล์วที่ถังนะครับก็ ปิดให้สนิทก่อนนะครับแล้ว ก็เปิดวาล์วเกจด้าน แรงดันต่ำนะครับหรือด้านสีฟ้าเนี่ย ตอนนี้น้ำยาก็จะวิ่งมาแค่เกจนะครับแล้วก็มา ไล่ลมจากนั้นก็มาไล่ลมที่ สายก่อนจะเข้าถัง สักเล็กน้อยจากนั้นก็เปิดถังได้เลยครับ วิธีนี้วิธีการเก็บน้ำยาเนี่ย นอกจากจะเป็นการลดมลพิษในอากาศแล้ว น้ำยาบางส่วนนี้เราก็จะสามารถไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เกจก็จะตกลงเรื่อยๆเกจก็จะตกลงเรื่อยๆ นะครับ ก็ทำไปจนแรงดันในถังแรงดันในถังกับแรงดันในระบบเท่ากันแล้วเราค่อย ถอดสายที่ถังออกนะครับ โอเค ตอนนี้เท่ากันแล้ว หรือเราจะใช้ ถังน้ำแข็งนะครับถังน้ำแข็งมาหล่อเย็นจะทำให้เราสามารถที่จะ เก็บน้ำยาได้เยอะขึ้นนะครับในรูปแบบของ น้ำนะครับเพราะว่าน้ำยาเมื่อเกิดความเย็นก็จะเกาะเป็นหดตัวเป็นน้ำ น้ำยาก็จะสามารถที่จะเติมเข้ามาที่ถังได้อีกนะครับ น้ำยาก็บางส่วนก็อยู่ในถังนี้นะครับ